3 เมนูปลากะพงอร่อยหลบมุมที่มุมอร่อยมีอะไรบ้างไปดูกันครับ เริ่มจากเมนูใหม่ของเรานะครับปลากะพงทอดซอสตะไคร้นะครับ เอาปลากะพงไปหั่นชิ้น ทอดให้กรอบ ผัดกับซอสตะไคร้หอมๆนะครับ ตะไคร้อ่อนนิ่มกินได้ หอมกลิ่นตะไคร้มะกรูดและมีพริกซอยเล็กน้อยครับ เมนูที่ 2 ครับกะพงทอดซอสโหระพา เนื้อปลากะพงหั่นชิ้นกรอบๆผัดกับซอสโหระพาหอมๆกลิ่นโหระพา เผ็ดเค็มหวานหอมกลิ่นโหระพาชัดๆครับ ตัวสุดท้ายครับปลากะพงทอดกระเทียม หลายคนเคยกินอยู่แล้วนะครับ ไก่กระเทียมหมูกระเทียม แต่มาลองกินปลากะพงทอดกระเทียมดูบ้างครับ ความอร่อยไม่แพ้กันครับ สาเหตุที่ผมพูดว่าเป็นปลากะพงอร่อยหลบมุมเนี่ยเพราะว่ามุมอร่อยเนี่ยเมนูขึ้นชื่อก็คือปลากะพงทอดราดน้ำปลานะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยไม่แพ้กัน มากินกันได้ที่มุมอร่อยทุกสาขาครับ มุมอร่อยอาหารอร่อยภาคตะวันออกยินดีต้อนรับครับ